สวัสดีครับวันเนี้ยผมไปเจอค่ายค่ายหนึ่งมาเว้ยซึ่งแม่งดีมากแล้วผมอยากจะแนะนำเลยคือแม่งรวมคาสิโนนะเนี่ยหน้ากีฬาเนี่ยแทงบอลตัวเนี้ยมันพิเศษตรงแม่งเลือกลีกได้ ผมมาเป็นคนที่ไม่ที่เล่นแล้วแบบมันไม่ค่อยชอบดูลีกเยอะๆมันทำให้ผมตาลายใช่ไหมผมก็จะมาเล่นเจาะจงตรงนี้เลย แล้วก็ตามเนี่ยพวกกีฬาอะไรเนี่ยคือมันจัดหมวดหมู่มาเลยนะ คือดีมากอะถ้าหาก็คือเจอง่าย ตัวนี้ถ้าต่อไปจะเป็นเนี่ยไลฟ์คาสิโนไม่ใช่เว็บเถื่อนนะ ตรงเนี้ยเป็นเว็บตรงเลยที่แบบว่ารับมาจากคาสิโนแล้วแบบเป็นภาพไลฟ์จากคาสิโนจริงๆภาพสวยด้วย แล้วก็จะเป็นสล็อต XO อะไรเนี่ยมีหมดนะอาร์มีเบ็ด PG คือภาพก็สวยแต่ก็ง่ายแล้วแบบมันดังอยู่แล้วไงค่ายพวกเนี้ยผมเชื่อว่าแหละทุกคนอ่ะรู้จักแน่ใช่ไหมครับต่อไปอ่ะมันจะเป็นพวกโป๊กเกอร์
อ้าวเป็นหัวลิงเหรอ
โป๊กเกอร์อย่างเงี้ยต่อไปครับมันจะเป็น
จริง
e-sport ที่แบบอยากจะแนะนำจริงๆนะ
โอ้ยนะ เออ
อ่ะ e-sport เนี่ยสายเกมเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยเพราะว่าแม่งดี
มาจาก
ที่อื่นไม่มีอ่ะนี่หวยสายหวยก็มีครับต่อไปคีโนต่อไปเนี่ยฮอตกราฟแล้วเนี่ยผมบอกเลยดีมากเป็น trading อะไรเงี้ยผมอ่ะเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วเว้ยแล้วเมื่อก่อนแม่งดัง แล้วตอนเนี้ยแม่งก็ยังดังอยู่แล้วแบบแม่งเล่นง่าย แล้วแม่งก็ได้จริงด้วยไอเนี้ยคือห้ามพลาดเลยต้องลองต้องลองมันจริงๆ